สวัสดีครับผม ครับผมวันนี้นะครับบังลิศนะครับหรือลิชี่ทีอาคานะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ทีอาคาเสรีไทยเจ็ดสิบสามนะครับผมวันนี้บังลิศมาไม่ได้มาคนเดียวนะครับวันนี้พาน้องชายมาอีกคนหนึ่งนะครับเซลลิชี่ยืนอยู่ข้างๆมองเห็นไหม นะครับวันนี้บรรยากาศของวันเสาร์นะครับผม แดดร่มลมตกฝนไม่มาแดดไม่มีกำลังดีเลยจ้านะครับแล้วก็ทางด้านนี้นะครับลูกค้าก็มาชมรถแล้วก็มาดำเนินการจัดไฟแนนซ์เซ็นสัญญากันนะครับผมวันนี้เรียนเชิญทางบริษัทของเรานะครับเปิด แปดโมงครึ่งนะฮะปิด ห้าโมงครึ่งนะครับหรือลูกค้า เอ่อเลิกงาน ห้าโมงกว่ามาไม่ทันโทรมาก่อนได้เลยนะจ๊ะอันดับแรกเลยนะฮะขอเช็คสัญญาณภาพและเสียงนิดหนึ่งชัดไหมเสียงชัดไหม ภาพชัดไหมเสียงชัดไหม ที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางบริษัททีอาร์คาของเราด้วยนะครับผมยิ่งแชร์นะครับเราก็ยิ่งเหมือนว่าส่งต่อความรู้ให้กับผู้อื่นนะครับ อ่าวันนี้นะครับเรามารถอะไรกันดี
คุณฟ้าบอกว่าชัดค่ะ
สวัสดีครับและขอบพระคุณครับคุณฟ้าครับผมนะฮะก็วันนี้นะครับผมเรามากับเจ้ารถกระบะหนึ่งคันนะครับผมสมรรถนะเยี่ยมนะครับที่สำคัญราคาเบาๆนะครับผมนั่นก็คือตัวนี้เลยครับ ปาน้องแพ ตัวนี้นะครับเป็น Mitsubishi Titan All New นะครับ Mega Cab นะครับเป็น สองจุดห้า เครื่องดีเซลนะครับเป็นตัว จี เอ็กซ์ แอล นะจ๊ะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นหน้าปัจจุบันเป็นโฉมปัจจุบันนะครับปี สองพันสิบ และที่สำคัญนะครับรถคันนี้เลขไมล์เพียง สองหมื่น โลเท่านั้นนะครับผม อ่ะน้องยาวพาชมรอบคันเลย สีนี่ต้องบอกว่าเป็นเป็นเป็นสีเดิมๆจากโรงงานนะครับแล้วก็เป็นสีเทาเข้มเนาะคันนี้ ใช่ไหมใช่โอเคตอบถามเองตอบเองนักเลงพอ <laughs> ครับผมวันนี้และที่สำคัญเดี๋ยวเราจะพาออกไป test drive เจ้ากระบะคันนี้นะครับผม ไททัน Mega Cab สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ คันนี้นะครับราคาเปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่ หกแสน กว่าบาทนะจ๊ะ ทางบริษัท ที อาร์ Car ของเรานะครับจัดโปรโมชั่น คันนี้เหลือเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ผ่อนประมาณสัก เจ็ดพัน โดยประมาณนะครับมีคอมเมนต์อะไรอ่านด้วยนะของพี่มันไม่ขึ้นนะจ๊ะ อ่ะ อันนี้คือหน้าตาหล่อเหลาเอาการของเจ้า Titan Mega Cab All New คันนี้นะครับผม ดูดูเขาเรียกว่าตัว Minor Change ตัวนี้นะครับตัวเปลี่ยนโฉมไปเลย ลืมคำว่าไททันตัวเก่าไปเลยครับไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลยนะฮะกระจังหน้านะครับผมเป็นโครเมียมเป็นโครเมียมลาดตัดลงมาแยกแยกซ้ายขวาชัดเจนนะครับผมตัวนี้โครเมียมนะจ๊ะ ส่วนด้านหน้าตรงกลางโลโก้เขาชัดเจนครับเป็น Mitsubishi Triton นะครับคาดด้วยสีเทาเมทัลลิกนะครับสีเทาเนาะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนรังผึ้งนะครับผมสีดำนะครับช่วยในการเวลาขับขี่รับอากาศให้เข้าไปถ่ายเทในเครื่องยนต์นะครับเสริมสมรรถนะในการขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม ทีนี้ สังเกตไหม ตัวเนี้ย ถ้า ส่วนมากลูกค้าบอกว่าไฟตัดหมอกเหรอครับผมไม่ใช่นะตัวเนี้ยคือไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวเขาค่อนข้างใหญ่ใหญ่มากๆนะครับไฟเลี้ยวของเขานะครับผมดีไซน์นี่โฉบเฉี่ยวมากๆนะครับเป็นรถยานอวกาศอีกหนึ่งลำ <laughs> โอเคไปฝาท้ายเออฝาฝากระโปรงให้พี่หน่อย โอเค ตัวนี้ฝากระโปรงก็น้ำหนักเบานะครับเป็นเดิมๆ เป็นฝาเดิมๆของโรงงานทั้งหมดเลยนะครับผม เม็ดอาร์ยังอยู่นะครับผม อ่าโอเคมาที่เครื่องยนต์นะฮะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าขุมกำลังเขานี่ไม่ใช่น้อยนะครับผม เครื่อง สองจุดห้า แอล Turbo Duo นะครับสิบหกวาล์วสี่สูบตัวนี้เป็นสี่สูบนะครับผมคันนี้แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดแรงม้านะครับผมแรงบิดอยู่ที่สองร้อยสี่สิบนิวตันเมตรนะครับเป็นเกียร์ห้าสปีดห้าจังหวะนั่นเองนะครับผมน็อตทุกตัวยังเดิมๆสวัสดีครับน้าต่อครับสวัสดีครับผมเป็นยังไงบ้างครับกลางวันนี้นะครับทานข้าวกันหรือยังนะจ๊ะลูกค้าอยู่แถวไหนนะครับผมทำงานอะไรตอนนี้ใครทำงานอยู่บ้านหรือว่าวันนี้ใครพักผ่อน
นัดต่อสวัสดีค่ะคุณลิชชี่
inbox เข้ามา say hi กันหน่อยเร็วนะครับผมส่วนบางลิศนะฮะที่เก่าเวลาเดิมครับ ที อาร์ ค่ะไม่มีวันหยุดนะครับผมมาได้เลยจันทร์ถึงอาทิตย์ถ้าสัปดาห์หนึ่งมีแปดวันก็เปิดแปดวันครับสัปดาห์หนึ่งมีเก้าวันเปิดเก้าวันนะฮะไม่มีวันหยุดมาได้เลยนะจ๊ะและที่สำคัญเดี๋ยวพาชมบรรยากาศนิดนึง นี่จะเป็นส่วน รับรองของลูกค้านะครับเราจะมีฉากกั้นชัดเจนนะครับมีจุดลงทะเบียนนะครับผมแล้วก็ เรามีมาตรการนะครับผมความปลอดภัยนะครับเกี่ยวกับด้านโควิดนะครับผมลูกค้ามั่นใจได้เลยว่า มาที่บริษัทของเรานะครับอากาศถ่ายเทแน่นอนนะครับ
นัดต่อบอกเสียงภาพชัดเจนค่ะ
ขอบพระคุณนะครับน้าต่อครับ
คุณวีรยุทธ์ถามว่ามี Fortuner สิบสาม
ครับผม
สิบสี่บ้างไหมคะ
ตัวหน้าแชมป์ใช่ไหมครับ inbox เข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวให้น้องแอดมินจัดให้นะครับผมแต่ถ้าแนะนำนะฮะ Fortuner สิบสาม สิบสี่ อีกนิดนึงเป็นหน้าใหม่แล้ว สวยมากๆเลยราคาไม่ต่างกันเลยนะครับอ่ะมาดู นะครับ ส่วนห้องเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าทุกอย่างยังคงเดิมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะตัว คิว ซี ของโรงงานนะครับตัวน็อตต่างๆไม่มีรอยไขหรือรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นและที่สำคัญนะฮะนี่คือความสะอาดและความใส่ใจของทางบริษัท ที อาร์ Car ของเรานะครับ ไม่มีเป็นคราบน้ำมัน ไม่มีดินแดงนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ ตรงโช้คเนี่ย รถใหม่ๆเลยนะครับ ยังคงอยู่นะฮะ อ่ะ น้องน้องยาวแพนเข้าไปเห็นปะมันจะ คิว ซี อยู่ทั้งหมดเลย Q คิว ซี เห็นไหม นั่นแหละครับ เดิมๆไม่ว่าจะเป็นน็อตหัวโช้คหรือตรงปีกต่างๆ ยังอยู่ครบ หมายถึงอะไร หมายถึงว่ารถคันนี้แทบไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลยนะครับ ยางก็ยังเป็นยางใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นยาง Bridgestone นะครับผม ยาง Bridgestone ขนยางยังอยู่ครบนะครับผมตัวนี้ ยางคันนี้เนี่ยปี สองพันสิบเก้า ขนาด อาร์ สิบหก หรือ สิบหก นิ้วนะครับ มาพร้อมกับอลลอยแท้ๆของ Mitsubishi เลยคันนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสมรรถนะกันนะครับผม วันนี้เราจะพาเทสได
คุณวีรยุทธ์บอกว่าติดตามอยู่นะคะ
ขอบพระคุณครับ คุณวิรยุทธ์ครับ คุณวิรยุทธ์อยู่แถวไหนครับผมฮะอยู่ไกลกันไหม มีใครอยู่แถวกรุงเทพปริมณฑลบ้าง ตอนนี้อยากรู้มากเลยว่ากรุงเทพฝนตกตรงไหนบ้างนะฮะ แล้วจะมาหาเราเมื่อไหร่ เราจะได้แผนเตรียมความพร้อมได้ถูกนะครับผม ตอนเช้าเนี่ยแดดแดดเปรี้ยงเลยนะฮะ ตอนบ่ายก็เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้วฮะ ลูกค้าเข้าแล้ว อ่า รับลูกค้านิดนึงครับ เซลล์รับลูกค้าหน่อยจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญเลยครับ อ่ะ มาดูด้านข้างกันนิดนึงนะครับผม ด้านข้างของเจ้า Mitsubishi Titan Mega Cab คันนี้นะครับ กระจกมองข้าง นี่คือกระจกมองข้างของเขานะครับ โครเมียมใสสะอาดนี่ชูสองนิ้วยังมองเห็นผมเลยเห็นไหมนี่เห็นน้องเยาไหมฮะนะครับผมนี่ตากล้องของเราเอง น้องเยานะครับผม นี่คือความสะอาด
คุณวีรยุทธ์บอกว่าทำงานอยู่ต่างประเทศกำลังมองหารถอยู่ครับ
เรียนเชิญเลยครับผมคุณวิรยุทธ์อยู่อยู่ประเทศไหนจ๊ะ สอบถามล่าสุดนี่วันนี้ลูกค้าคุณแม่อยู่เกาหลีนะครับ ให้คุณลูกมาชมรถแล้วก็มาจับจองซื้อเงินสดเรียบร้อยนะครับผมไม่ว่าจะอยู่ อ่า ต้องใช้คำนี้ไม่ว่าจะอยู่โลกนี้ ก็คือจังหวัดประเทศไหนก็ได้ ขอให้ติดตาม ที อาร์ Car และสนใจ เรายินดีให้ข้อมูลแน่นอนนะครับผมอ่าอีกหน่อยเนี่ย ที อาร์ Car เราจะพัฒนานะฮะ เราจะไปขายรถที่ดาวอังคารแล้วครับ ในโลกนี้ใช่ไหมน้องเยา <laughs> อ่ะ ตรงกระจกไฟกระจกเนี่ยตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ เดินเส้นนะครับผม มือจับตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะครับ นี่คือสีเดิมๆของโรงงานนะครับ รถเราไม่มีการนำสี และที่สำคัญทางบริษัท ที อาร์ Car ของเรานะครับผมใส่ใจเรื่องการเฟ้นหารถยังไงนะฮะหนึ่งนะครับ รถต้องเป็นรถลำดับแรก หรือพูดง่ายๆว่าเป็นรถมือเดียวนะครับ ลูกค้ารับรถไปลูกค้าจะเป็นลำดับสองแน่นอนนะครับผมสองรถทุกคัน ต้องเข้าศูนย์และมีประวัตินะครับผมมีประวัติการเข้าศูนย์ตลอดเวลา นะฮะสองข้อนี้นะครับเป็นเงื่อนไขหลักในการซื้อรถในการเฟ้นหารถให้กับทางคุณลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยครับว่ามาที่บริษัท ที อาร์ Car ของเรานะครับคุณลูกค้าได้รถได้มาตรฐานแน่นอน
คุณโสภาบอกว่ารับชมอยู่ค่ะ
นะครับผม ขอบพระคุณครับพี่โสภาครับผมรักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะทานข้าวหรือยังจ๊ะเนี่ยไปไปดูด้านท้ายกันนิดหนึ่งนะครับผมตัวนี้นะครับด้านท้ายของเจ้าไททัน เมกะแคปตัวนี้นะครับผม นี่คือด้านท้ายจะเป็นอันนี้เขาเรียกว่าชายบันไดใช่ไหม
กันชน
กันชน กันชนเป็นของอ่ามิตซูบิชินะครับผมก็จะมีอย่างที่ผมบอกเนาะทางบริษัทของเราเนี่ยเราจะให้ลูกค้าเห็นรถเดิมที่สุดนะครับร่องรอยต่างๆอ่ะอย่างเงี้ยมีร่องรอยอยู่นะครับนี่ฮะ มีร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะครับผม เดิมๆและยังใหม่อยู่นะครับไม่มีร่องรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่คือ ด้านกระบะนะครับตัวนี้ไม่มีรอยผุใดๆทั้งสิ้นแทบไม่ผ่านการใช้งาน ที่สำคัญ อันนี้คือเราไม่ได้ลงน้ำยาอะไรเลยนะ มันเงามาก นี่เดิมๆนะครับนี่คือเดิมๆน็อตทุกตัวยังอยู่ครบซ้ายขวานะครับยังอยู่ครบ การันตีได้เลยว่ากระบะคันนี้ ไม่ได้บรรทุกหนักแน่นอนนะครับพูดง่ายๆว่ากระบะไม่ฉีกนั่นเองนะครับผม ป้าเดี๋ยวเราจะพาพาลูกค้านะครับไปทดลองขับไป test drive กันนะครับผม ไปเดี๋ยวเชิญ เชิญเลยครับคุณลูกค้า มาเข้ามากันที่ภายในนะครับของเจ้า Mitsubishi คันนี้นะครับ อ่ะน้องเดี๋ยวให้น้องเยาวขึ้นก่อนครับผม เชิญครับน้องเยาวครับ เชิญจ้าเชิญจ้า โอเค คือด้านหลังที่เราให้น้องเยาวขึ้นมาเนี่ยถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับน้องเยาวปั๊บเนี่ยแคบไหมครับน้องเยาว
ว่างค่ะ
กว้างใช่ไหมคือด้านหลังเนี่ยไม่เขาเรียกว่าเข่ามันไม่ติดนะครับผม นั่งแล้วไม่อึดอัดแน่นอน ภายในของเจ้ามิตซูคันนี้ เป็นสีดำนะครับเบาะเป็นเบาะผ้าเป็นทรงสปอร์ต ตรงนี้ก็จะมีปีกรับสรีระของเรานะครับผม ก็เวลาขับขี่ทางไกลหรืออะไรเนี่ย จะเขาเรียกว่าจะไม่เหนื่อยมากนะครับผมแล้วก็จะไม่ล้านะครับผม
เบาะเขาแน่นมากๆเลยนะ
ใช่เบาะแน่นมากๆเลย
ใช่
ตัวนี้นะครับมีทั้งหมดห้าเกียร์นะครับผม อ๋อตัวนี้มีอ๋อตัว จี แอล เอ็กซ์ มี multifunction
อืม
ก็คือมี multifunction พวกนี้เนาะ
ไม่นี่สองหมื่นหนึ่งร้อยเองนะบาง
ที่สำคัญนี่ฮะสองหมื่นกับหนึ่งร้อยนะครับ
ใช่
ไมล์นี่สองหมื่นหนึ่งร้อย ขอดูประวัติเข้าศูนย์หน่อยซิ เราดูกันแบบเรียวๆเลยนะฮะ คันนี้ผมบอกเลยว่า Mitsubishi Triton คันนี้ คัน คันนี้เนี่ย อ่า โฉมนี้ผมมี
ค่ะ
ผมมีทั้งหมด สามคัน
ใช่
นะครับ
มีสีขาวอีกใช่ไหม
มีทั้งหมด ใช่ มีสีขาวด้วย
ค่ะ
นะครับ อ่ะ เดี๋ยว โอเค คันนี้นะครับ ประวัติเข้าศูนย์ มีประวัติเข้าศูนย์ชัดเจนนะครับ ภาษีพรบหมดปีหน้ากันเลยนะครับผม ยางเป็นยาง Bridgestone book service มีครบ
มีค่ะครบเลยคันนี้
ใช่ครับผมมั่นใจได้เลยไปขึ้นรถเลยฮะ
ใช่
เดี๋ยวผมพาไปทดลองหน่อย ช่วงล่างคันนี้เป็นยังไง
ค่ะ
โห
เป็นไงบาง
พุ่งฮะ เมื่อกี้พุ่งครับ ผมบอกเลยครับผม คือรถใหม่ๆอะครับ คาร์เขาค่อนข้างจะ
ค่ะ
จะแข็งเวลาเราปล่อยตัวจะจะถีบมากๆนะฮะ
ใช่ใช่
ไป
โหบางราคาป้ายนี่สี่แสนแปดเลยนะ
อะไรนะ
เราปล่อยสี่แสนหนึ่ง
เฮ้ย เอาจริงๆราคาเท่าไหร่อ่ะ
จริงนี่ไง
สี่แสนแปดหมื่นเหรอ
สี่แสนแปดใช่
เดี๋ยวส่งราคามาให้พี่ผิดปะเนี่ย
จริงจริงอันนี้เฮียจัดโปรให้เลยคันนี้อ่ะโอ้แรงดีมาก
แรงดีจริงๆนะครับคันนี้
ใช่
ประตูข้างใครปิดไม่สนิทปะ
ค่ะ ป้าหนูเปิดไฟไงเดี๋ยวมืด
อ๋อ โอเค เดี๋ยวกลัวไม่เห็นหน้าบังนะครับ คันนี้นะฮะ นี่คือ เอ่อที่บริษัทเราเนี่ยจะมีทีมงานรักษาความปลอดภัย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับผมทุกคันรถที่จะเข้า
ทุกคันใช่
เข้าออกนะครับ จะมีบันทึกแน่นอน
ค่ะ ใช่จ้ะ
นะครับ ผมมั่นใจได้เลยว่าใน
ไม่ได้แค่เข้าออกกันง่ายๆนะ
คุณภาพ ใช่ฮะ ไม่ใช่ครับ
ไลฟ์สดค่ะ
วันนี้เราพอเราก็งงๆนิดๆ ไม่รู้จะเอาคันไหนก่อนโอเค
โอ้
อึ๊บ ซ้ายว่าง ขวาไม่ว่างไป
พวงมาลัยเขาเป็น power แล้วใช่ไหม
ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับผม
อืมนี่
นี่คืออัตราเร่งนะครับอัตราเร่งของเจ้าไททันคันนี้
โอ้โห ค่ะ จ้ะ
เสียงลมเข้าไหมอ่ะ
ค่ะ
ดูให้หน่อยนะ
ต้อง
ถ้าปิดฟรีติดปิดกระจกอ่ะ มันจะมืดเลยคันนี้
มืดไหม
ฟรีมันแปดสิบรอบคันเลยนะครับผม อ่า อัตราเร่งเขาค่อนค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ
ค่ะ
คันนี้ผ่อนเบาๆเท่านั้นเอง
ใช่เจ็ดพันกว่าบาท
เจ็ดพัน กว่าบาท รถปี สองพันยี่สิบ
ใช่ค่ะ
ในเงื่อนไขเก้าเก้าเก้า
ใช่
นะครับ
ใช่จ้ะใช่เลย
ออกรถเพียง
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเท่านั้นเองนะจ๊ะ
ใช่บาง
ออกได้ทุกอาชีพไหม บอกเลยว่าออกได้ทุกอาชีพ
ออก ทุกอาชีพจ้ะ
นะครับ ออกได้ลูกค้าอยู่ที่ไหนก็ออกได้นะครับผม
ค่ะ ใช่
อยู่ต่างประเทศก็ออกได้นะครับผมซื้อสดมาได้เลย
ได้ค่ะ <laughs>
<laughs> แล้วก็ศูนย์มาก ล่าสุดนี้เราเพิ่งส่งรถไป
ค่ะ
ใต้ใช่ไหมไปตรัง
ใช่ตรังใช่ค่ะ
นะครับผม ไปตรังนะครับลูกค้ารับ
ใช่
Accord นะครับยังไม่ได้ชมรถ
ค่ะ
ยังไม่เห็นรถเลย
อืม ใช่จ้ะ
มั่นใจในบริษัทของเรานะครับผม
ค่ะ
มาได้เลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ที่ตรังเลย แล้วก็
ใช่
ส่งรถ
รอรับรถอยู่บ้านเลย
ขึ้นเทรลเลอร์ ใช่ฮะ
ค่ะ โอ้
อัตราเร่งเขา ใช้ได้เลยนะครับผมคันนี้นะฮะ
โห
แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยเวลาขึ้นเนินหรือขึ้นอะไร
ใช่ไม่มีเสียงดังเลยนะ
ไม่มีเสียงเขาเรียกว่าอะไรนะกึกกักกึกกัก
กึกกักอะ <laughs> ใช่ค่ะ
ช่วงล่างหลวมอะไรอะไรเงี้ย
นิ่มมากจ้ะ
ไม่มีนะครับ
ค่ะ
เหมือนรถเก๋งเลยครับ
มัน
ใช่ฮะ
จริง
หลับตานึกว่ารถเก๋งอะ
เนี่ย เนาะนิ่มมากเลย
นิ่มนิ่มนิ่ม
อันเนี้ยเขาเป็นตัวเตี้ยแต่เขาเหมือนรถแต่งมาเลยเนาะแต่ว่าเป็นเดิมๆจากโรงงานเขา
ใช่ แต่ว่าอันนี้เดิมๆจากโรงงานนะ
ใช่ค่ะ
คือแต่เสน่ห์ของ Mitsubishi Triton คือ
อืมค่ะ
ออกมาจากโรงงานก็ก็ก็สวยแล้ว
ค่ะ ใช่เขาแต่งมาให้แล้วอ่ะ
นะครับด้วย ด้วยรูปลักษณ์ด้วยหน้าตานะครับเหมือน
ค่ะ ใช่
มีคิ้วตั้งแต่เกิดอย่างเงี้ยมีจมูกตั้งแต่เกิดอย่างเงี้ย
ค่ะมันเท่มาก ค่ะไม่ต้องไปแต่งอะไรแล้วค่ะ
ใช่ฮะไม่ต้องศัลยกรรมครับคันนี้
ใช่จ้ะ <laughs> นี่รูปพระเจ้า
<laughs> นี่รูปพระเจ้าใช่ไหม
<laughs> ใช่
คิ้วมาจมูกมาเต็มนะครับผมคันนี้
ค่ะ ใช่
แล้วก็องศาการเลี้ยวนะครับแคบมากนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ซ้ายว่างขวาว่าง อ่า เวลาเนี่ย เวลาเราไอ้ไม่แกตกหลุม
ค่ะ
มันเขาเรียกว่าอะไรนะ มัน smooth มากๆ มันนิ่มนะครับ
ค่ะ ใช่
อันนี้ผมจะขึ้นเนินแบบว่าไม่ กระโดดครับ กำลังดี นะครับ อุ้ย ผมลืมมองเลยรถ แล้วก็ทางบริษัทของเรานะครับผมใส่ใจอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ อะไรจ๊ะ
บริการหลังการขาย
อืมใช่แล้วค่ะ
นะครับผม ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับ
ค่ะ
รับรถกับเราไปนะครับผม สามารถ เอ่ออยาก service อยาก
จ้ะ
เช็คน้ำ อ่าเขาเรียกอะไรนะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ค่ะ
อยากตรวจเช็คช่วงล่าง เรามีเบอร์ call center
ใช่ค่ะ
นะครับ ไว้แนะนำว่า เอ้ย จังหวัดนี้สมมติว่าลูกค้าเดินทางไปทำธุระต่างจังหวัดนะครับผม
ค่ะ
อ่าแล้วอยาก service นะครับผมอยากเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องหรืออะไรก็ตาม
ค่ะ อืม ค่ะ
โทรเข้า call center ได้เลย
ได้เลยจ้ะ
นะครับ แล้วเขาจะแนะนำเลยว่าอ๋อถ้าเป็นจังหวัดนี้ไปร้านนี้
อืมค่ะ
มั่นใจได้เลยอะไรอย่างนี้ครับเราจะมี call center ประสานงานดูแล
ใช่
หลังการขายด้วยนะครับผม
ค่ะ หรือว่าจะโทรมาปรึกษาเราก็ได้นะแบบรถ่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรึกษาได้เลยเราใช่จะแจ้งข้อมูลกลับให้ค่ะ
ใช ปรึกษาได้ตลอดนะครับ หรือลูกค้านะฮะออกรถกับเราไปแล้วอยู่ใกล้ๆ
ค่ะบาง จ้ะ
นะครับเออ
เข้ามา service ได้นะ
มา service รถพี่มันหมองอะปั่นสีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ จ้า
คือได้ทั้งหมดนะครับ
ใช่ วันนั้นลูกค้าซีวิก
ครับ
มา service รถสวยมากเลยเขาเอาไปแต่งอ่ะ
จริงจริงจริงใช่ใส่ใส่แม็กใหม่
ใช่ ออกรถไปพันกว่าบาทนะบาง
ใช่ครับแต่ว่าเสียค่าแต่ง
โอ้โหแต่งมาหล่อเลย <laughs> สาว
เสีย ออกรถกระบะเสียค่าแต่งหลายหมื่น
เกือบ เกือบแสนเขาบอก
อุ้ยแต่แต่สวยจริงแต่สวยเลยนี่คือเขาเรียกว่า
สวยค่ะใช่
เราบริษัทของเราอ่ะเรา
เอางบไปทำรถต่อได้อ่ะ
ใช่เรา เรา
ค่ะ
ขายรถด้วยแล้วก็ทำให้ลูกค้าฝันที่เป็นจริง
ค่ะ ใช่ใช่
เพราะบางคนเนี่ยอย่างลูกค้าพี่ล่าสุดอ่าเป็นพนักงานของ
ค่ะ
Honda
ค่ะบาง
นะครับ ความใฝ่ฝันเขาอะอยากได้ Civic เอฟ ซีแต่ตอนมาดูรถอะผมเขาขอแค่
อืม ค่ะ
Vios ตัวเก่าๆหน่อยเพราะว่าเขาก็กลัวว่าเออเดี๋ยวเขาจะจัดไม่ผ่านเอาแค่ว่าง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณฝันอะไรไว้คุณบอกเราได้เลย
อืมค่ะ อืมค่ะ ใช่ใช่ค่ะเราจัดให้ได้นะ
นะครับ ใช่ฮะบอกเราได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับผม
ค่ะ ลูกค้าบอกรถในฝันเลย
ใช่รถในฝันเพราะว่าการออกรถอะสำหรับบางคนคือ
ใช่จ้ะ ค่ะ ค่ะ
คือความฝันของเขาเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอย่างอ่าน้องยาวมีรถในใจไหม ที่อยากได้
มีค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อย่างพี่อ่ะพี่บอกเลยพี่อยากได้ Fortuner หรือไม่ก็ Innova นี่คือรถในฝันของเรา
อืมรถ ใช่ หนูก็อยากได้รถครอบครัวเหมือนกัน
ใช่
ใช่
ของ
ครอบครัวหนูมีแต่คนตัวใหญ่ๆไง
ของพี่ก็คนมีแต่คนตัวเล็กๆแต่ว่า
<laughs> ค่ะ
มีหลายคน
ใช่ใช่
อ่า นี่ลูกค้าเราก็เข้ามา เนี่ยคือเพลินไหม
นั่งเพลินเลยอ่ะบางเพลิน
ไม่กระโดดไม่อะไรเลยอ่ะ
เป็นรถเก่งเลยใช่นั่งสบายบอกก็นิ่ม
ใช่ครับ สบายมากๆนี่ก็เป็นลูกค้านะฮะเข้ามาเดินมาชมรถนะครับผม
อืมใช่ค่ะ จ้ะ
อันนี้คือทางบริษัทของเราเนี่ยมีพื้นที่ประมาณสามไร่ครึ่งสี่ถึงสี่ไร่นะครับ
ค่ะ เกือบสี่ไร่ค่ะ
จอดรถอยู่ได้ประมาณตอนเนี้ยเกือบสี่ร้อยแล้วด้วย
โอ้โห ใช่จ้ะบาง
สามร้อยห้าสิบคันนี่ขั้นต่ำแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะครับสามร้อยห้าสิบคันขั้นต่ำ
อืม
นะฮะเรามีทุกรุ่น
ค่ะ
กระบะทุกตัวนะครับผม
นี่กระบะค่ะ
Ford Auto นะครับ
ค่ะ
Toyota Revo Prerunner Auto นะครับ
ค่ะ นิสสันนาวาร่าจ้ะค่ะ
Nissan Navara นะครับผม Ford เรามีเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่
เนี่ย Toyota Camry นะครับ
ค่ะ
ใครสนใจ Camry นะครับหรือ Toyota Altis
อืม ค่ะ
นะครับผมมาหาเราได้เลย มีให้ท่านเลือกมากกว่า อย่างละใช้คำว่าอย่างละ Camry ก็เกือบสามสิบห้าถึงห้าสิบคันแล้ว
ออติสเกือบห้าสิบค่ะ
ใช่ อันติเกือบห้าสิบ นี่ครับบริการของเรา ส่วนตรงนี้นะครับ
ค่ะ เป็นการเช็คช่วงล่างค่ะบาง
จะเป็นการเช็คช่วงล่าง นี่ไงเรา
ใช่
ยืนยืนก่อนเลยยืนก่อนถ่ายไปเลย อ่า
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นศูนย์เขาเรียกว่า
ค่ะบาง
ก่อนส่งมอบรถนะครับ
ใช่ค่ะ
เรามีการตรวจสภาพ
เช็คช่วงล่าง
ขึ้นยกขึ้นดูใต้ท้องเช็คช่วงล่าง
ค่ะ ใช่
เบรกเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
จานเบรกผ้าเบรก
ค่ะ
เท่าไหร่นะครับ โช้คเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืม ค่ะ
มีน้ำมันเครื่องเยิ้มไหม
ค่ะ
นะครับ เราดูใส่ใจทุกรายละเอียด
ใช่จ้ะ
ก่อนส่งมอบนะครับผม
ค่ะ
เพราะว่า การขายรถเนี่ยเราขายปกติเหมือนคนอื่นแหละแต่
จ้ะใช่
สิ่งที่ทางบริษัทของเราให้มากกว่ารถยนต์
ค่ะ
คือการบริการจากน้องเยา
ใช่ค่ะใส่ใจรถแล้วก็ใส่ใจลูกค้าทุกท่าน
นะครับ ถูกต้องนะครับผม
ค่ะ
ไป สงสารตากล้องผมมาดูดิ อ่ะ ส่วนด้านนี้นะครับ
ค่ะ
ถัดมาด้านนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น
ขัดสีเคลือบแก้ว
ขัดสีเคลือบแก้วนะครับ
จ้ะ
ลูกค้าถามว่าขัดสีเคลือบแก้วเคลือบให้จริงไหมผมตอบเลยนะว่าจริงครับผม
ค่ะ จริงค่ะ
เราขัดสองรอบ
อืม ค่ะ
รอบแรกเราขัดที่ไคอ่อนแล้วก็เคลือบสีก่อนนะครับผม
ใช่
หลังจากนั้นแล้วก็ล้าง
ค่ะ
ล้างอีกรอบหนึ่งเอาน้ำเปล่าล้างเลยนะครับ
ค่ะ
และก็
เคลือบ
ลงน้ำยาเคลือบแก้วนะครับ
ใช่จ้ะ
เป็นเคลือบแก้วเจ็ดไมครอน
ค่ะ
น้ำยาแท้ของเยอรมันนะครับผม
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้า ไปทำข้างนอกอย่างน้อยต้องมีแน่นอน
ค่ะ
สี่พัน แน่นอนครับสี่พัน
ถึงหมื่นก็มีนะบาง
ถูกต้อง
บางที่ค่ะ
ขั้นต่ำเลย สี่พัน บางคนเนี่ย
เนาะค่ะ
ของเราเนี่ยนะเราเคลือบแบบว่าใช้เครื่อง
ขัด
ขัดแล้วก็ลงมืออีกรอบหนึ่ง
ขัดมือใช่ค่ะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้ามั่นใจทุกรายละเอียดนะครับ
ค่ะไม่เงาไม่ลื่นไม่ให้ออกนะ
ถูกต้องครับผม
จ้ะ
อารมณ์ประมาณว่าลื่นปึ๊ดอ่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ฮะ
ก็คือหยดน้ำไปนี่น้ำไหลลงเลย
ถ้าสีเทาเนี่ยลูกค้าไปจอดสิบคัน
ค่ะ อ่าของเราเงาสุด
เราต้องเด่น ผมบอกเลยเราต้องเด่น
ค่ะ ใช่
นะครับ ไม่เด่นไม่ใช่ทีอาร์คา
จ้ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
ไปเลย
ไป ถัดมานะครับถัดมาตรงนี้นะครับ
ค่ะ
จะเป็นบริการล้างปรับสภาพนะครั่บ
ใช
ทั้งภายนอกภายภายในภายนอกนี่คือ
ค่ะ ภายนอก
ล้างขนาดที่ว่าถ้าเอาน้ำไปฉีดข้างในรถได้
ถอด
เรียบร้อยฮะเว้ยแต่ว่าผมบอกเลยนะครับ
ค่ะ
ตรงเนี้ย
จ้ะ
บางคันน่ะฉีดน้ำใส่ข้างในรถเลย
ค่ะบาง ใช่
คือเอาหลังคาตรงนี้ออกนะครับ
ล้าง ค่ะ
เอาเบาะออก เอาทุกอย่างออก
คือทุกซอกทุกมุมต้องสะอาดค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าทางบริษัทแล้วก็เฮียแซมเป็นผู้ตรวจเอง
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
นะครับ วันวันหนึ่งเนี่ยเฮียแซมน่าจะเดินประมาณสักสิบกิโลฮะ เดินไปเดินกลับเดินไปตรวจงานอยู่อย่างนี้ครับ
ค่ะ ใช่ จ้ะ
เพราะว่าเอ่อนี่คือการบริการของเรา
ความใส่ใจของผู้บริหารด้วยค่ะ
เล็กๆน้อยๆนะครับ ต้องห้ามหลุด
ใช่จ้ะ
นะจ๊ะ
ค่ะไปเลย
ไป นี่ฮะ ถอดแม้กระทั่งล้อครับดู ถอดแม้กระทั่งล้อนั่นนะขึ้นขา
ทุกซอกทุกมุมจริงๆเลยบาง
ใช่ครับทุกซอกทุกมุมนะครับผม
ค่ะ
ส่วนด้านนี้นะครับผมด้านนี้เนี่ยรถที่เตรียมจะปล่อยนะครับ หรือลูกค้ารอรับภายในวันนี้นะครับ
อืมค่ะ ค่ะ จ้ะ
เราก็จะมาจอดนะครับผม
จอดรอลูกค้าเลย
ใช่จอดรอลูกค้าเลยนะครับผม
ค่ะ
สวยมากๆไปไปประจำการกันดีกว่า
ไปเลย ค่ะ หนูชอบเบาะข้างหลังเขาอะแบบมันนุ่มด้วยอะ
นุ่มใช่ไหม
ใช่
แล้วเมื่อกี้ที่เรา
กระบะบางคันคือแบบแข็งอะตรงเนี้ย
อ่าใช่
กระแทกอะใช่ค่ะ
บางคันไม่มีเลยนะ
ใช่จ้ะอันเนี้ยนุ่มจริง
ใช่ แล้วเมื่อกี้ที่เราขับไปเนี่ย
ๆค่ะ
โอ้โหบอกเลยว่านุ่มจริงๆนะ
ใช่เหมือนไม่ได้นั่งรถกระบะเลยอะ
เนี่ยเห็นเห็นเนี่ยไฟดูดูไฟเลี้ยวสิไฟเลี้ยวใหญ่มาก
ค่ะ เห็นชัดมากเลย
ชัดมากๆนะครับ
ค่ะ
ไฟเลี้ยวนะครับผมไฟเลี้ยวไฟเบรกเนี่ยโอ้โหใหญ่ใหญ่จริงๆนะครับชัด่เจน
ใช
อ่า ไฟนี่เป็น บอกเลยว่าเป็นไฟที่ค่อนข้างสว่างและชัดเจนนะฮะ
ใช่ รถข้างหลังมาเห็นปุ๊บเลย
มั่นใจได้เลยไป
ค่ะ
ไปดู ไป เป็นไงฮะ นี่คือเนี่ย คือไฟหรี่ทั้งหมดเลยในไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม ไฟนะครับไฟของเราจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนเพราะฉะนั้นเนี่ย ไฟโปรเจคเตอร์เลนกับฮาโลเจนต่างกันยังไงไฟฮาโลเจนนะครับมันเขาจะออกกระจายแสงเขาจะกระจายแต่ถ้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับไฟเขาจะโฟกัสไปข้างหน้าและ ได้ความไกลมากขึ้นนะครับจะช่วยเสริมสมรรถนะในการมองเห็นได้ดียิ่งขึ้นนะครับนี่คือข้อดีของตัวไฟโปรเจคเตอร์เลนและที่สำคัญตัวนี้เขาค่อนข้างเล่นเล่นหน้าตานะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับตัวนี้ออกมาแล้วมีคิ้วและมีดั้งเลย คือลูกลูกเทพเจ้าใช่ไหมน้องยาวบอกเป็นลูกเทพเจ้าไปเลยนะครับผมคันนี้นะครับราคาป้ายแดง หกแสน กว่าบาท ทางบริษัท ที อาร์ Car ของเราจำหน่ายอยู่ที่ สี่แสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทก่อนนะอ่าเอาจริงๆคันนี้เนี่ย คันนี้ถ้ารุ่นเราไม่ได้เอามาไลฟ์สดเนี่ย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียง สองหมื่น เท่านั้น สองหมื่น กับอีกหนึ่งร้อยกิโลนะครับผม แต่วันนี้นะครับเราจัดโปรโมชั่นกันไปเลยฮะ Titan Mega Cab สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ สองหมื่น กับหนึ่งร้อยกิโล สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และที่สำคัญไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรทำงานอะไร ขอเพียงท่านสนใจรถ inbox เข้ามาหาเราได้เลยง่ายๆเพียงปลายนิ้ว นะครับผมออกรถกับเราได้เลยส่งมอบรถถึงหน้าบ้านท่านนะครับผมและเรามีทีมงานคุณภาพคอยให้คำปรึกษานะครับไม่ว่าเริ่มตั้งแต่น้องแอดมินนะครับรับเล็บรับเคสประสานงานให้ข้อมูลเบื้องต้นหลังจากนั้นเนี่ยเราจะพาร์ทส่ง ให้เซลล์นะครับติดต่อลง detail รายละเอียดต่างๆนะครับหลังจากนั้นลูกค้าพอใจและสนใจและ จองได้เลยครับ และนัดทำสัญญาที่บ้านท่านได้เลยนะครับ และที่สำคัญอนุมัติแล้วนะครับ รถคันนี้นะครับจะถูกนำไปสู่กระบวนการนะครับ ไปสู่กระบวนการล้างอัดฉีด เช็คระบบ และก็ปั่นสีเคลือบแก้วนะครับ ก่อนส่งมอบทุกครั้งนะครับผม เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจในบริษัท ทีอาร์คาร์ของเราได้เลยครับผมนะฮะก็ฝากไว้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ฝากเบอร์บังลิศหรือลิชี่ทีอาร์คานิดหนึ่งนะครับผมอ้าวไม่มีไม่มีใครเอาเบอร์ให้ผมเลย เดี๋ยวนะ ขออภัยครับขออภัยอ่ะเบอร์บังลิศนะครับผม ศูนย์หกห้า จดเลยนะครับ ศูนย์หกห้า เก้าสี่เจ็ด หกหนึ่งหกหก นะครับผม ลูกค้าสนใจออกรถนะครับ ติดต่อบังลิศได้โดยตรงเลยนะครับ ศูนย์หกห้า เก้าสี่เจ็ด หกหนึ่งหกหก หรือลูกค้ามีปัญหาเรื่องการออกรถนะครับผมมีปัญหาเรื่องอ่ะยังไม่ได้สนใจรถนะครับ แต่อยากได้คำปรึกษาตอนเนี้ยรถเนี่ยเออใช้มานานแล้วอยากให้มันผ่อนถูกลง inbox เข้ามาได้เลยนะครับ เรามีทีมงานคอยให้คำแนะนำนะครับ หรือลูกค้ามีรถอยู่แล้ว แต่อยากเปลี่ยน feel อยากขับอยากขับรถใหม่ๆ ผ่อนเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทักทายเข้ามาใน inbox ได้เลยนะครับผมนะคะสำหรับวันนี้นะครับจะลากันไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันอีกที สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ จะเป็นรถอะไรรุ่นไหนนะครับ โปรโมชั่นเป็นยังไงนะครับผมติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้บังลิศทีอาคาลากันไปก่อนสวัสดีครับ